สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel TOYSNOWA ครับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวของเล่นของสะสมกันเหมือนเคยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มาจอยกันนะครับกับกลุ่มของเล่นของสะสมนะครับ ช่องทางการจอยนะครับ ก็เข้าไปที่ Facebook นะครับ เข้าไปที่กลุ่มนะครับ แล้วพิมพ์คำว่าของเล่นของสะสมนะครับ แล้วก็จอยเข้ามาเยอะนะครับ ก็ในกลุ่มนะครับ ก็เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์การเล่นของเล่นของสะสมกันนะครับ ใครมีของเล่นของสะสมก็มาแชร์กันได้นะครับ
Okay.
ส่วนเพื่อนๆที่ไม่มีของเล่นของสะสมนะครับ แต่สนใจนะครับ ที่จะชื่นชมของเล่นของสะสมนะครับ ก็เข้ามาจอยได้นะครับ มาดูของเล่นของสะสมของเพื่อนๆครับ แล้วก็มาให้กำลังใจกันได้นะครับ ในกลุ่มนะครับ ก็เรียนเชิญเพื่อนๆครับเข้ามาจอยกันเยอะๆนะครับ กับกลุ่มของเล่นของสะสมครับ ก็โอเคครับ เรากลับเข้ามาที่ของเล่นของสะสมที่เราจะมารีวิวในวันนี้ดีกว่าครับ ซึ่งงานนะครับที่จะมารีวิวในวันนี้ครับก็เป็นงานปั้นเรซินครับ ซึ่งปกติแล้วครับตัวผมนะครับไม่ค่อยได้เล่นงานปั้นเรซินเท่าไหร่นะครับ จะเล่นแต่พวก action figure ซะมากกว่านะครับ เพราะมันขยับท่าทางได้ action ได้ดังใจครับ แต่งานปั้นงานเรซินนะครับมันเป็นงานปั้นที่ปั้นมาตายตัวแล้วครับ ไม่สามารถขยับได้นะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยได้สนใจนะครับ แต่พอได้ผ่านตาบ่อยๆนะครับ รวมถึงการป้ายยาที่หนักหน่วงนะครับ ก็ทำให้ผมนะครับ โดนมนต์สะกดครับ ต้อง เปิดไลน์นะครับในการสะสมงานปั้นงานเรซินชิ้นแรกนะครับ โดยงานปั้นงานเรซินนะครับที่ผมได้มาสะสมชิ้นแรกเนี่ยผมก็เน้นความสวยงามและความเท่มากเลยครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบ part ใสของงานเรซินนะครับ เวลาเราเห็น part ใสเนี่ยมันสวยมากเลยครับ ก็งานปั้นชิ้นแรกครับที่ผมได้มาสะสมนะครับ ก็เป็นงานของค่าย BP Studio ครับ เป็นตัวละครจากเรื่อง One Piece นะครับ ชายผู้มีผลพลังปีศาจนะครับของ ผลนกฟีนิกซ์นะครับ สายโซออนนะครับ โอเคครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ กับงานปั้นเรซินค่าย BP Studio Marco One Piece โอเคครับและนี่ก็คืองานปั้นเรซินนะครับค่าย BP Studio นะครับก็กล่องใหญ่มาหือมานะครับนี่ก็เป็นกล่องน้ำตาลมาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ ตื่นเต้นมากเลยครับงานปั้นชิ้นแรก ครับภายในกล่องน้ำตาลนะครับก็จะมีกล่องสีเขียวใบใหญ่เลยครับเขียนว่า Marco นะครับข้างบนเขียนว่า BP Studio นะครับ ก็ เป็น ลายประมาณนี้นะครับของ Marco นะครับ สวยครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าครับ ก็โอเคครับ <laughs> ข้างในครับก็เป็นกล่องโฟมนะครับกล่องไซส์ใหญ่มากนะครับสำหรับเจ้า Marco นะครับค่าย BP Studio ครับ ก็โอ้โหงานปั้นนะครับมันดีมากเลยครับเพราะว่าเนี่ยครับขนาดตัวกล่องโฟมเอ้ยออกหน่อยสิ
ยัง
เนี่ยครับค่าย BP Studio ใส่ใจแม้กระทั่งตัวโฟมนะครับทำมาได้ดีครับเนี่ยครับเป็นโลโก้ค่าย BP Studio นะครับตัวหน้ากล่องโฟม ดูด้านนี้ดีกว่า ก็โอเคนะครับข้างในนะครับมันก็จะมีมา2ชั้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่าทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับกล่องนี้มี8นะครับกล่องบนกล่องล่าง9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ครับมีทั้งหมด18ชิ้นนะครับสำหรับ Marco นะครับค่าย BP Studio นะครับเดี๋ยวเรามาดู แต่ละชิ้นดีกว่าความสวยงาม ดูจากที่ฐานก่อนเลยนะครับ เขียวจังเลย ต้องระวังนิดนึง ชึบ ตื่นเต้นครับเป็นการจับงานปั้นครั้งแรกนะครับ ตอนนี้ครับดูแค่ฐานนะครับโอ้โหตัวเรซินนะครับมีความสวยมากเลยครับ ปกตินะครับจะสะสมพวกโมเดล figure ที่เป็นพลาสติกนะครับ PV นะครับพอมาได้จับงานเรซินรู้สึก มันมีน้ำหนักแล้วก็ความสวยงามนะครับ นี่ครับ สีสวยมากเลยครับขนาดฐานแค่ฐานนะครับเนี่ย มันดูปีกนะครับความละเอียดของปีก สีทำออกมาได้สวยมากนะครับมันเป็นสี ตรงปลายเป็นสีเหลืองครับแล้วก็เขียวนะครับแล้วก็สีฟ้าน้ำเงินนะครับสลับกันไปนะครับ มีความเหมือนแก้วเหมือนกระจกอะครับเรซิน หล่นแตกนะครับไม่เหมือนพลาสติกนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับในการจับและประกอบ เรามาดูส่วนของเป็นที่เป็นพลาสติกนะครับ เนี่ยครับตรงเท้าของ Marco นะครับก็จะเป็นพลาสติกอย่างนี้ เหมือนจะเป็นแม่เหล็กด้วยนะมีตรงปลายๆเหมือนเป็นหนักๆเหมือนเป็นแม่เหล็กอะครับนี่ครับความละเอียดของมันนะครับ นี่ครับ มาโก้ครับตัวมาโก้ สวยครับตรงนี้ก็เป็นตัวยึดนะครับเป็นเหล็ก ข้อต่ออย่างดีเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองประกอบกันนะครับ โอ้เปลวไฟครับสวยงามครับ สวยไหมเธอ
สวย
มาดูหัวมันดีกว่า นี่มันนกอะไรเนี่ย นกฟีนิกซ์นะครับโอ้โหดูหน้าแต่นะ สวย สวยงามมากครับนกฟีนิกซ์ ก็มีการไล่เฉดสีที่สวยมากนะครับตัวนี้ สีสวยครับทำออกมาดีครับตัวนี้สีสวยมากนะครับ มีความเงานะครับไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่ามันเป็นเงาๆนะครับ งานปั้นนะครับข้อดีเลยนะครับของมันนะครับก็คือจะมีโลโก้ที่บอกนะครับว่าตัวนี้มีผลิตมาเท่าไหร่นะครับแล้วของเราเป็นตัวที่เท่าไหร่ครับอย่างของเราตัวนี้ครับตัวที่189นะครับจาก331นะครับ นี่ครับ189จาก331ตัวเหล็กนะครับก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับ ใช่เป็นเพจแม่เหล็กครับ นะครับ ก็เป็นเพจออกมาอย่างนี้นะครับเราก็วางเข้าไป ชึบแล้วก็ประกบ ซึ่งคนที่สะสมงานปั้นนะครับ หนึ่งความมันที่ความเป็นน่าภูมิใจกว่างานสะสมทั่วไปนะครับก็คือมันมีจำนวนจำกัดนะครับมันจะมีความ limited ของตัวเองนะครับว่างานปั้นแต่ละตัวนะครับมันทำออกมากี่ชิ้นเท่าไหร่นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่189ทับ331นะครับ ก็โอเคครับคร่าวๆเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปประกอบกันดูครับกับเจ้า Marco นะครับค่าย BP Studio ครับโอเคครับไปลุยกันเลย
Let's go.
ชิป โอเคครับชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับสำหรับตัว Marco นะครับก็นี่ครับส่วนหัวของ Marco นะครับชิงก็แพ็คโฟมอย่างดีครับ เพราะว่าเป็นหัวในส่วนหัวเป็นส่วนที่ชำรุดง่ายสุดนะครับ เป็นไงครับ นี่คือหัวของงานปั้นนะครับของค่าย BP Studio ครับ Marco นะครับ หัวหน้าหน่วยที่2ของหนวดขาวนะครับนี่ครับมีตาเป็นฟีนิกซ์เลยครับ สวยมากนะครับสำหรับเจ้าหัวสับปะรดของเราก็โอเคครับมันก็เป็นแม่เหล็กนะครับก็ใส่ไปปุ๊บก็ถือว่าเสร็จเลยครับ จริงก็ดูดเป็นแม่เหล็กดูดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ป้ายชื่อของ Marco นะครับ เป็นแม่เหล็กเช่นกันนะครับ โอเคครับแล้วสุดท้ายนะครับก็ป้ายนะครับ Marco ครับค่าย BP Studio ครับตัวที่ number 189 นะครับทับ331นะครับก็ถือว่าเสร็จสิ้นครับสำหรับ Marco ค่าย BP Studio โอเคครับก็เสร็จกันแล้วนะครับกับการประกอบเจ้างานเรซิ่นนะครับ Marco นะครับค่าย BP Studio นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าประกอบมาแล้วครับสวยงามอลังการมากครับสำหรับงานเรซิ่นชิ้นนี้นะครับ ก็สำหรับ Marco นะครับได้ปรากฏตัวครั้งแรกนะครับในเรื่อง ONEPIECE นะครับในตอนที่แซงคูสนะครับได้ขึ้นไปที่เรือของโจรสลัดหนวดขาวนะครับ Marco นะครับเป็นรองกัปตันเรือนะครับอยู่บนกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับซึ่งในตอนนั้นนะครับแซงคูนะครับได้ใช้ฮาคิราชันนะครับบนเรือนะครับก็มีลูกเรือหลายคนนะครับล้มไปเลยนะครับแต่ Marco นะครับก็เป็นคนที่ไม่ได้รับผลจากฮาคิราชันของแซงคูนะครับก็ถือว่า Marco นะครับสมกับเป็นรองกัปตันโจรสลัดนะครับมีความเก่งกาจพอสมควรนะครับซึ่งเขานะครับเป็นคนที่ได้กินผลโทริโทรินะครับก็เป็นผลไม้สายโซออนหายากนะครับก็ทำให้เขานะครับผลไม้สายนี้ครับก็จะสามารถแปลงเป็นสัตว์ได้ครับโดย Marco เนี่ยได้รับพลังของนกฟีนิกซ์ครับเขาสามารถแปลงร่างเป็นนกฟีนิกซ์ได้ครับซึ่งการโจมตีธรรมดาที่ไม่ได้มีฮาคิเข้าไปเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ มีผลกับเขาเลยครับเขามีพลังป้องกันที่สูงมากครับรวมถึงพลังฟื้นตัวนะครับของนกฟีนิกซ์นะครับซึ่งเป็นความสามารถของนกฟีนิกซ์ Marco เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่โกงพอสมควรเลยครับกับผลไม้ชนิดนี้ครับซึ่งถ้าผู้ใช้นะครับมีพลังที่มากแล้วเนี่ยกับแล้วก็ได้รับพลังป้องกันกับการฟื้นฟูที่รวดเร็วของเจ้าผลไม้ชนิดนี้ก็จะถือว่า นักต่อสู้ที่เก่งมากเลยครับซึ่ง Marco เนี่ยก็มีฮาคิเกาะครับที่แข็งแกร่งมากเลยครับ จะสังเกตได้จากเนื้อเรื่องนะครับในตอนที่ศึกมารีนฟอร์ดนะครับ Marco นะครับได้บุกเข้าไปในศึกครั้งนั้นด้วยนะครับแล้วก็ได้ปะทะกับระดับพลเรือเอกเลยนะครับซึ่ง Marco เนี่ยก็ต่อสู้ได้สมศักดิ์ศรีมากครับ Marco เนี่ยจะเป็นคนที่นานๆได้ต่อสู้ทีนะครับแต่ต่อสู้แต่ละครั้งเนี่ยเจอแต่ตัวเป้งๆทั้งนั้นเลยครับซึ่งล่าสุดนะครับ Marco ก็เจองานหนักอีกแล้วครับต้องปะทะกับระดับ4จักรพรรดิเลยนะครับบิ๊กมัมนะครับซึ่ง Marco นะครับก็กำลังต่อสู้บิ๊กมัมนะครับในช่วงล่าสุดนะครับซึ่งใครนะครับที่เป็นแฟน Marco นะครับหรือชอบเจ้า หน้าสับปะรดกวนโอยตัวนี้นะครับ ก็ต้องเอาใจช่วยมาโก้นะครับ เพราะว่าออกมาแล้วที่เจอแต่สิ่งหนักๆมากเลยครับ เลยดูเหมือนกระสอบทรายไปนิดนึงนะครับ แต่จริงๆแล้วมาโก้เขามีความเก่งมากนะครับ ก็โอเคครับ ก็ในเรื่องคร่าวๆของมาโก้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนชิ้นงานเรซินของเจ้ามาโก้ค่าย BP Studio กันดีกว่า ในส่วนชิ้นงานนะครับก็คือตัวมาโก้นะครับ ต้องบอกเลยครับว่ามีการไล่สีที่ดีมากเลยครับ เรามาดูที่ไฟเลยครับเนี่ยต้องตรงปีกนะครับ ก็มีการไล่สีเหลืองนะครับ แล้วมาสีเขียวแล้วก็มาสีฟ้านะครับ ซึ่งมันเป็นพอเป็นชิ้นงานใสเรซินเนี่ยมันจะมีความสวยมากเลยครับ แล้วก็ part นะครับที่เป็นตรงส่วนที่เท้าที่มาโก้เหยียบอยู่นะครับ แล้วก็ตรง ในส่วน part หัวที่เป็น part ไฟนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่า มันสวยงามมากครับ ตัวนี้ เหมือนไฟจริงๆครับเปลวไฟครับ ถึงแม้ว่าตัวมาโก้ตัวนี้จะไม่มีไฟในตัวนะครับ ซึ่งอยู่ในตู้นะครับแล้วก็เราติดตั้งไฟดีๆเนี่ยก็จะทำให้ตัวมาโก้นะครับ เด่นมากเลยครับ ตัวไฟตัวนี้สวยมากครับ นั่งอยู่ในไฟสว่างๆมีไฟ black light นะครับ สวยมากครับ ก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สวยมากครับสำหรับในเรื่องสีครับ ส่วนท่า action นะครับของมาโก้เนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าผมชอบท่า action ตัวนี้มากครับ เนื่องจากแต่ก่อนนะครับ ผมเป็นคนที่เล่น action figure นะครับ figure ขยับได้นะครับ ผมไม่ค่อยชอบพวก งานปั้นหรืองานอะไรเงี้ยเนื่องจากมันไม่สามารถตั้งท่าได้นะครับ แต่ว่าพอได้ไปเห็นบ่อยๆนะมันรู้สึกสวยครับ ซึ่งเวลาเราจะตัดสินใจเลือกงานปั้นแต่ละทีนะครับ เราก็ต้องดูที่ท่าทางมันก่อนนะครับ ซึ่งท่าทางไหนที่เป็นท่าทาง action ที่เราถูกใจเนี่ย เราก็จะเห็นมันไม่เบื่อนะครับ ซึ่งเจ้ามาโก้ท่านี้นะครับ ยกขาข้างหนึ่งแล้วก็ใช้พลังไฟฟีนิกซ์นะครับ ปีกเป็นนกฟีนิกซ์นะครับ แล้วก็มีฟีนิกซ์ตั้งอยู่ข้างหลังนะครับ เป็นท่า action องค์ประกอบที่สวยงามมากครับสำหรับตัวนี้ครับ
Okay.
ก็ การประกอบนะครับ ถือว่าไม่ยากครับ ตัวเดือยแน่นครับ เสียบเข้าไปแน่น ไม่หลุดแน่นอนครับ ก็จะเห็นตัวเดือยนะครับ ในส่วนปีกนิดนึงนะครับ ก็เป็นธรรมดาของ part ใสครับ ถ้าคนเล่น part ใสเนี่ยก็ต้องทำใจเรื่องมองเข้าไปจะเห็นเดือยนะครับ แต่มองไกลๆครับ ก็ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีครับ ตัวนี้มันยังไม่ชัดมากเท่าไหร่นะครับ ก็ข้อดีของมันเลยครับ ก็คือสีสวยครับ แล้วก็ท่า action สวย มาพูดถึงข้อเสียมากนะครับสำหรับผมคืออย่างแรกนะครับ เนี่ยครับ พวกรอยต่อเนี่ยมันเห็นได้ชัดในบางจุดนะครับ มันชัดแบบชัดจริงๆนะครับ ทั้งด้านหลังของตัวนกฟีนิกซ์แล้วก็ตรงส่วนหัวที่มันยังมี รอยที่มันเห็นไม่สนิท แล้วก็ในส่วนของหลังปีกด้วยนะครับ มันก็ยังมีส่วนที่เห็นไม่ มันยังประกบไม่สนิทนะครับ ส่วนหัวก็เนี่ย ผมก็เสียวจะหลุดเหมือนกันเนี่ย มันก็แก๊กก็แก๊กแต่มันก็ถือว่าเป็นแม่เหล็กที่ดูสนิทอยู่นะครับ ถ้าไม่มีอะไรไปชนก็คงไม่หลุดง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ครับข้อเสียครับ แล้วก็ข้อเสียข้อหนึ่งน่าจะเป็นป้ายเพจครับ ผมคิดว่าป้ายเพจสีเทาอย่างเงี้ย มันดู มันน่าจะมีสีสันหน่อยครับ มันดูแบบกลืนไปครับ บางทีมันต้องจ้องครับ ดูไม่ออกด้วยครับ ว่าบางทีมองผ่านนะครับ ถ้าไม่จ้องเนี่ยแทบจะดูไม่ออกเลยครับ ว่าเป็น page number ว่ามันเขียนเลขอะไรอยู่ หรือเป็นของค่ายไหนนะครับ หรือเป็นรูปเปาโก้อยู่นะครับ เจ้าตัวนี้ดูแทบไม่ออกเลยครับ น่าจะทำสีมัน เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ detail เพิ่มมานิดนึงหน่อยสำหรับตัวป้ายนะครับ สำหรับตัวนี้ก็มีความสวยครับ น้ำหนักดีตั้งดีสวยเหมาะกับตั้งโชว์เลยครับ ตัวนี้ก็โดยรวมครับชอบมากครับเจ้า Marco ตัวนี้ค่าย BP Studio ครับก็โอเคครับก็เป็นงานปั้นชิ้นแรกงานสะสมงานปั้นเรซินชิ้นแรกของผมนะครับก็ยังไงนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็จะเก็บเพิ่มเลยนะครับเนื่องจากราคามันค่อนข้างสูงนะครับสำหรับงานปั้นเรซินนะครับ กับก็โอเคครับคราวนี้ครับก็ขอจบการรีวิวเจ้า Marco นะครับค่าย BP Studio เพียงเท่านี้ครับส่วนคราวหน้าครับจะมีงานปั้นอะไรสวยๆนะครับหรืองาน action figure อะไรมารีวิวเพื่อนๆเองนะครับหรือมาเล่า story อะไรให้เพื่อนๆฟังนะครับแล้วก็รวมถึงพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามชมช่อง Channel TOYSNOWA ของผมนะครับส่วนคราวนี้ครับต้องลากันไปแล้วครับกับเจ้านก Marco Phoenix นะครับสวัสดีครับ
お前はもう死んでいる。何？
残りたい生き残りたいまだ生きてたくなる。閉鎖の導きで今詰め合った。生き残りたい途方に暮れてひらに枯れてゆく。本気の体見せつけるまで私眠らない。